จะหาคู่ค้าหรือลูกค้าพันธมิตรที่จีนได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อสื่อสารเราจะติดต่อสื่อสารเข้าได้ยังไงนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ลูกเพจหาผู้ร่วมทุนหาหุ้นส่วนนักลงทุนจีนนะครับ thai angel investor dot com แล้วก็ทาง YouTube TikTok นะครับ Tavorn Investor ถาวร Investment นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่าเราจะหาคู่ค้าหาลูกค้าหาพันธมิตรที่จีนได้ยังไง
จุดสิ้นสุดของแนวรถไฟจีนลาวนะครับ
ต้องอาศัย connection นะครับ ถ้าเรา
จะเริ่มจากเวียงจันทน์ไปสิ้นสุดที่คุนหมิงนะครับ
ผ่าน ถ้าเราไม่มี connection นะครับ ก็ต้องอาศัยคนที่มี connection นะครับ <laughs> นะ
คุณต้องไปเปิดมุมมองใหม่ๆ
ง่ายๆนะครับ ส่วน
ชีวิตมีครั้งเดียว
โปรแกรมที่เราจะติดต่อสื่อสารกับคนจีนนะครับ
คุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะรู้ไหม
ก็ใช้ WeChat นะครับ ก็ต้องใช้แอป WeChat ในการติดต่อสื่อสารนะครับ การประชุมออนไลน์
我愿变成
คนจีนเขาก็ใช้โปรแกรม Zoom นะครับ ในการประชุมออนไลน์นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะรู้จักเขานะครับ ก็ต้องหาช่องทางเข้าไปนะครับ ช่องทางที่เราจะเข้าไปก็อาจจะเข้าไปดูงานนะครับ ไปศึกษาดูงานนะครับ หรือก็ผ่านช่องทางคนรู้จักนะครับ ถึงจะเริ่มรู้จักคู่ค้าพันธมิตรที่จีนนะครับนะ ตอนนี้ผมก็รับสอนนะครับเป็น private coaching นะครับ ในการค้าขายกับจีนนะครับ หาพันธมิตรที่จีน รวมถึง work and travel นะครับ ก็คือวิศวะพาเที่ยวจีนนะครับ พาไปเที่ยวที่จีน พาไปดูงานที่จีน แล้วก็ไปหาคู่ค้าพันธมิตรนะครับ ก็ได้ทั้งงานได้ทั้งเที่ยวนะครับ สนใจก็สมัครสมาชิก วี ไอ พี ได้แล้ววันนี้นะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ
จุดสิ้นสุดของแนวรถไฟจีนลาวนะครับ จะเริ่มจากเวียงจันทน์ไปสิ้นสุดที่คุนหมิงนะครับ
คุณต้องไปเปิดมุมมองใหม่ๆ ชีวิตมีครั้งเดียว คุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะ รู้ไหม
我愿变成一。